ปากกระเพื่อมแล้วนะ Ladies and gentlemen และในลำดับต่อไป จะเป็นการคั้นน้ำผลไม้แบบคูณสองขอเชิญพบกับซุปเปอร์บอลสอบริสุทธิ์เย้ พร้อมหรือยัง พร้อมครับ ถ้าพร้อมแล้วต่อยเลย เยี่ยมเลย ให้ต่อยมันไม่ได้ให้ต่อยพี่ไอ้ต่อยเขาอะ พักยกพักยก ถ้าเบียร์สดไม่ไหวเอางี้หาคนมาสับเปลี่ยนเลือกได้เลยว่าจะแท็กใครอ้าวเฟ็ดเฟ่ยื่นมือมา ปุ๋ยนี่พี่เลี้ยงเหรอ
นี่พี่เลี้ยง
โอ้นึกว่าเสียมามอบทอง
แต่ผมไม่ได้ขายยาขายยาคุณจ้านี่นักมวยคุณเหรอดูแหมทำมันยืนองยืนแอ๊ะ เออนักแข่งแน่เลยขาไหวป่ะ ไอ้สัส ใส่มันเลยเต็มเต็ม
ไป
เอาดิโอ้ยเบาไปเบาไปเบาไป แรงกว่านี้ได้ไหม แรงกว่านี้อีก เอาแบบทีเลยทีเดียว ขอแบบหนักๆตับตับตับไปเลย โอ้ยพอแล้วตูจะแตกแตกได้แล้วเนี่ย
ผลไม้เละครับผมเราก็คั้นน้ำผลไม้แบบคูณสองกันได้แล้ว ชิมแบบน้ำร่วมสาบาน อร่อยไหม
ชุ่มอยู่ที่ตูดหมดเลยเนี่ย
ผมอะเฮบอยคูณสองจะเอาไปใจเฮกับหญิงสักทีต้องขอสอง มาเลยจ้าเด็กๆ อย่ามัวเสียเวลากันเลยที่รักมาเริ่มกันเลยดีกว่า เอาไปจะฮี เป็นไงพวกมึงเป็นไงเห็นกูมีความสุขแล้วเป็นไงบ้างฮะเอาไปใจเฮ้ยสุดยอดเว้ย น้องมือสามนะคะ
อร่อยนะ
ไม่กินกูไม่แดก
ทำไม
กูไม่ชอบ
ผมตัวต่อยนะนิ่งๆนะ
โอเคพี่
ยอมนะ
ลองดูหน่อย
ลองดูนะลองดูลองดูโอเคนะ
เฮ้ยอย่า
เรามาประลองกันหน่อยดีกว่าจอมมันบูมาเลย ไป
โอ้ย
ผมว่าอุปกรณ์คงช่วยอะไรไม่ได้ละมึงมาเจอกับกูเลยดีกว่า
โอ้โห เขาให้ทำอะไรคูณสองดูสิพวกมึงลงทุนกันฟุ้งซ่านเหลือเกินพวกมึงนี่ทำอะไรไร้สาระความจริงมันคูณสองเนี่ยไม่ต้องทำอะไรยากเลยต้องดูอย่างผมนี่การที่มันคูณสองนี่มันเป็นยังไง เป็นไงล่ะหล่อเลยใช่ไหมล่ะเดี๋ยวผมทำให้ดู ถ้าถามยัดนะฮะว่ายัดเนี่ยทำชีวิตตัวเองไงให้มันคูณสองนี่เลยฮะ iMobile ไอ คิว ทู สมาร์ทสุดฟันมันคูณสองฮะผมยัดก็ใช้ใครจะไปรู้
โอ้โห เป็นไง ขายของอย่างนี้เต็มๆ ผมเนี่ยเปลี่ยนลุคแล้ว เคยเห็นไหมฮะ เจมจิ อันนี้ยัดปลิยัดปลิครับผม
อ่าครับผมสำหรับน้องๆทางบ้านที่ดูโฆษณาเมื่อสักครู่ไม่ทันครับ เดี๋ยวพี่ต้ากด replay ให้ดูครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกรอบครับ กด play ตึ้ง
ถ้าถามยัดว่าอะไรที่ทำให้มันคูณสอง ยัดตอบเลยฮะว่า iMobile ไอ ยู ทู สมาร์ทสุดฝันมันคูณสองฮะ ดูกันด้วยนะฮะอีกรอบชัดๆ
อะไรนะฮะ ขอดูอีกรอบหนึ่งได้ครับ replay รองเท้า รีโมทอยู่นี่ยังไม่ได้กอเลย ถอยไปก่อน
โอ้
กอถอยหลัง
อ๋อกดเถอะหลัง ไปเล่นน้ำลายข้างนอกกับมึงอะไอ้เฮียรีโมทนี้รับด้วยเสียงหรือกดด้วยมือ
พอด เพ
โอ้แม่ไอสัตว์แม่กดใหญ่เลยนะ
พอดเพ พอด เพ
เออสนุกเพลิดเพลิน
พอดเพ
ใส่ใหญ่เลยนะมึงอะสนุกสนานน่าดูเลยมึงอะ
เพ เพเพมึงจะค้างทำไมล่ะเพมึงจะพอดทำไม iMobile ไอ คิว ทู เชิญร่วมทำคลิปมาประกวดกันในไอเดียความมันคูณสองน้องๆโชว์ความสามารถหรือว่าไอเดียแบบมันคูณสองครับหรือจะแต่งตัวเป็นแบบคอสเพย์หรือคลิปอะไรก็ได้ครับที่เป็นการโชว์แบบความมันคูณสองครับทำมาร่วมประกวดกันครับกติกาง่ายๆหลังจากที่น้องๆทำคลิปแบบมันคูณสองท้ายคลิปให้ขึ้นโลโก้ Android Lollipop แบบนี้แบบนี้อ่าถ้าใครตัดต่อขึ้นเป็นรูปไม่เป็นครับนี่เลยครับเราปริ้นเลยครับขึ้นมาชูท้ายคลิปกติกามีแค่นี้ครับผมเดี๋ยวพี่ต้าจะสาธิตการทำคลิปแบบมันคูณสองง่ายๆครับนี่ครับการแปรงฟันแบบมันคูณสอง แปรงฟันแบบคูณสองและนี่คือคลิปตัวอย่างนะจ๊ะน้องๆ